ช่วงนี้ของเรานะครับยังไม่หมดอยู่แค่นี้ยังมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเพียบเลยไปชมครับ
คุณผู้ชมครับ เทศกาลวันเด็กวันแห่งความสุขของน้องๆได้ผ่านไปแล้วนะครับ และสิงห์คอร์เปอเรชั่นก็ไม่พลาดที่จะมอบความสุขความสนุกให้กับน้องๆในวันนั้น โดยทุกปีสิงห์คอร์เปอเรชั่นนั้นได้จัดกิจกรรมวันเด็กขึ้นกับกิจกรรมน้ำดื่มสิงห์ Junior Cup ครั้งที่ สิบห้า ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง รุ่น คือรุ่นอายุไม่เกิน สิบ ปี และรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ทั้ง สอง รุ่นนั้นจะจัดการแข่งขันจบภายใน หนึ่ง วันครับ นอกจากนั้นภายในงานยังมีซุ้มรูปถ่าย ซุ้มเล่นเกม และนิทรรศการแมนยูและเชลซีอีกด้วย ซึ่งได้รับความสนใจและสร้างความสุขความสนุกให้กับน้องๆอย่างมากเลยทีเดียวครับ